สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยครับ วันนี้โดมน้อยเดินทาง ออกจากโกสุมพิสัยนะครับ ออกจากโกสุมพิสัยมาตั้งแต่ตี 5นะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงที่จุดหมายปลายทางที่เรียบร้อยแล้ว นี่คืออำเภอพนมสารคามนะครับอำเภอพนมสารคามนะครับวันนี้เขามาลั่นเฮียตีเพิ่นว่าเฮียตีเพิ่นว่านี่เขาสิพาลูกชายมาเสริมหล่อนะครับ เอกแม็กยางเนาะเพิ่นว่าเอกแม็กยางเพิ่นว่าครับเขาสิพาลูกชายมาเสริมหล่อเข้าไปเลยครับมาเบิ่งเลยว่าลูกชายเขาสิเป็นหยังมาเบิ่งเลยลูกชายเขาสิเป็นจั่งใดนะครับขับรถออกมาครับพยุทธขับมานะครับเลยลูกชายเขาครับลูกชายหล่าลูกชายหล่าอีซูซุดีแม็กเพิ่นว่านี่ครับนะครับนี่เลยนะครับล้อแม็กล้อแม็กนะครับพี่น้องล้อแม็กผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อครับเด้อมาเลยผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลล้อแม็กเปลี่ยนราคากันเองนะครับ นี่ปกติสิเป็นแบบนี้ครับล้อแม็กเพิ่นนะครับล้อสิมาเปลี่ยนล้อให้เพิ่นใหม่เสริมล้อให้เพิ่นใหม่นะครับนี่เลยนะครับมีหมดเลยนะครับล้อมงล้อแม็กมีหมดอุปกรณ์ครบเซ็ตใครอยากได้แม็กใหม่แม็กเก่ายางใหม่ยางเก่ามีหมดเลยพี่น้องครับมาเลยเอกการยางเอกการยางอยู่อำเภอพนมสารคามเนาะถนนหลักนี่ครับถนนใหญ่เลยนะครับแม่นครับแม่นนี่แม็กมีแต่แม็กล้อแม็กงามๆถึกๆครับบริการดีประทับใจนะครับมาเลยมาเลยนะครับนี่
ตั้งเวลา GPS ออกจากบ้านปกติเขาจะเลทอยู่ชั่วโมงนึง
รอ นี่มาแล้วมาแล้วนี่
ก่อนใช่ไหม
ถึงก่อน GPS
เสริมหล่อเสริมหล่อ
ขนาดทำทางนะเนี่ย
ลูกชายเรา
ขนาดทางมันแย่ๆแล้วนะ
เสริมหล่อพ่อขับเหยียบอย่างเดียวเลยช่าง
โง่
ปกติตั้งจากบ้านมาไป
วันนี้ช่างของเรา
11:45 นาทีถึงจะถึง
พ่ออันนั้นเหรออันนั้นตัวแดงๆนั่นเหรอ
นะ
ที่พ่อบอกตัวแดงตัวแดงๆนั่นเหรอนั่นน่ะนี่เสริมหล่ออันนี้ในช่างใหญ่สุดยอดจริงๆสวยแล้วนางสวยแล้วแตกต่างกันมากแตกต่างจากล้อตรงนู้นมากเลยพ่อนี่คือล้อปกติของนางนางก็จะสวยแบบ นะครับ นางก็สวยแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้นางมาแล้วนี่
เดี๋ยวหาทางได้ยังว่าเปลี่ยนยางนี่เดียว
นี่ นางเสริมหล่อแล้ว
ก็เก้าหลายว่า
เสริมหล่อโอ้
นั่งตัว
<laughs> งามค่ะงามงามงาม คนละอย่างเลย งามงาม สวยงาม นี่พ่อมา พ่อเป็นคนพาขับรถมาแต่เช้าๆเพื่อเราจะมาเปลี่ยน เป็นล้อแม็กเนาะพี่น้องล้อแม็ก ล้อแม็กให้สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามมากนะครับแตกต่างกันมาก แตกต่างกันอีหลี ใหม่ทะเบียนใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยครับ 0205 นายช่าง พี่ตีอยู่คนเดียวเหรอครับ
ครับผมแฟนไปไม่อยู่
อ๋อ
ไปทำงาน อยู่ไปเรียนไปนั่นก็หมดทำงานก็หมด
ครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ ช่างตีนะครับ ช่างตีเอกการยางพนมสารคามเฮา นะครับ ยอดจริง
แป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้วประกอบไปหมดแล้ว
เดียว โอเค คุยกับพ่อคุยไปคุยมาเอาพ่อมือได้กับพ่อ <laughs>
นี่มาวันนี้เมื่อวานมาเมื่อวานไม่อยู่ เมื่อวานไปเผานะ
อ๋อเมื่อวานไม่อยู่ใช่ไหมครับ สวยเลย เสริมหล่อให้ลูกชายพี่น้องนี่คือกำลังใจคือกำลังใจของคนทำงานการทำงานเฮา นะครับนี่เด้อ สวยงามแตกต่างกันนิดนึง แตกต่างกันครับสีแดงเพราะว่าถือบ่แห้งก็แดงไว้ก่อน งาม แม่น ตำกัน ครับอีหลีครับอีหลี เดียว
เฮียตีครับพี่น้องครับเหตุการณ์ยาง
สองครั้งแล้วมหาสารคามยุทธแน่นอนจริงๆ
สองครั้ง นี่ วันนี้พารถแม่โดมมาแต่งหล่อแต่งสวยอีกแล้ว
ไม่ใจไม่มาเลยเนี่ย
ใช่แล้วไปกลับอีกต่างหากนะเสร็จแล้วก็จะกลับเลยพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะกลับเลยนะครับออกจากบ้านมา 6
มา แบบจรวดมาแบบจรวดไปกับแบบจรวดพี่น้อง ครับ
จากบ้านมา6 โมง ครับ กาว่าสิกลับฮอดบ้านประมาณจัก4 โมง5 โมงพี่น้อง
เมื่อเท่ากับผักเนาะพ่อเนาะ นี่ สุดหล่อสุดหล่อเสริมหล่อแล้วครับ
ออกจากบ้านสารคามมาครับจากหนองบัวมา
เสริมหล่อแล้วพี่น้องเข้ารอนี่ออกครับ
6 โมงกว่าของเรา มาแล้วมาแล้วตังแค่แล้วสบายดีครับ สวัสดีจ้าเอารถ
พี่น้อง
ใส่แม็กสีต่อแม่ครับรถแม่ดมครับกำลังเปลี่ยน
นี่เลย กำลังเปลี่ยนอยู่
ให้เฮียตีจัดการให้อีกครั้งหนึ่งครับแม็กการยางครับ
สุดยอดสุดยอดอีหลี
ที่เก่าเวลาเดิม มารอบก่อนก็มาแบบรีบๆอย่างนี้แหละ
นี่ครับ ครับ นี่นะครับพี่น้อง เลยสิมาเด้อครับเด้อ
ไม่ได้แกล้งเฮียตีล่วงหน้าอีกต่างหากนะออกมาเนี่ยดีที่เขาอยู่เนี่ย
ครับ
แป๊บเดียว
มี หมดเลย
เสร็จแล้ว20 นาที
ครับ
เดี๋ยวต่อไปกินข้าว
<laughs> จัดการเลยเฮีย สุดยอดจริงๆเร็วมาก
กำลังแต่ง
ได้ประกอบไปแล้ว
คุยกันมือเศร้าเลยพี่น้องครับ
เรียบร้อย
กำลังแต่งรถ แม็กตัวเดียวกันกับของพายุครับ
สมเป็นลูกพญายุทธเนาะ
ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมตีเนี่ย
แล้วพี่ตี สมเป็นลูกพ่อยุทธ
แม็กตัวนี้เพิ่งเข้ามาบ่เนี่ย โทรหากับว่ามีแม็กตัวเดียวกันเลยว่าซั่นเอาเลยพี่น้อง ชิดชัยขายม้วนยุใสครับอยู่
สวยสวย
บ้านอะไรนะเฮียตีเนี่ย
มาส่อง
เส้นทางพนมสารคามมาปราจีนครับพี่น้องครับ
พนมสารคาม
แมนครับแมนครับมีหมดเลย มียาง มีล้อแม็กมีแบบ สุดยอดดีพี่น้อง
หลายคนมือเศร้าโทรอยู่
ครับสุดยอดดีเลย อยู่การยางอยู่ทาง อำเภอพนมสารคามเลยพี่น้องเด้อผู้ใดมา
แล้วที่ผมเห็น
ถูกครับบริการดีบริการดีถูก
สารคามไป
ทันใจทันสมัยพร้อม
ว่าจอด
สุดยอดดีครับ เสร็จแล้วเหลืออีกล้อเดียว ล้อเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ เขาสวยแล้วอ่ะ เขาสวยแล้วอ่ะ แจ่ม เขาเท่เลย เขาเท่เลยอ่ะ
แยก พนมสารคามมาปราจีน
ดู มันทำง่ายๆเนาะ
มันทำรอแล้วมันก็
นี่เพิ่งส่งเฟซมาเมื่อเช้านี่ ว่าจะซื้อของฝากไม่รู้จะซื้ออะไรกลัวเฮียตีไม่กินเนื้อ
ไม่ต้องลำบากก็เปล่า
กินเนื้อไหมเนี่ย
มาหาผมต้องกินกับผม
มาอย่างเดียวคือใจ มาหาพี่ตีพี่ตีบอกมาอย่างเดียวคือใจเอาใจมาพอแล้ว นี่สวยงาม
บางคนไปหาตะเชือก
จริงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซี่รอแล้วครับ ล้อสุดท้ายนะครับเรียบร้อย แล้วครับพี่น้อง ครับฝากด้วยนะครับนี่คือเป็นแรงใจเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงใจกำลังใจของเฮาในการเฮ็ดงานนะครับนี่ต้องขอบคุณพ่อยุทธด้วย
ครับ เช้า ทางกลับสารคามต่อครับ
ขอบคุณพ่อยุทธที่ขับรถพาโดมหน่อยมากขอบคุณพ่อยุทธนะครับที่ ขอบคุณอีพอ
ถามพี่ยุทธหน่อยครับมือสองสภาพเป็นไงที่นี่
สุสิ่งสุยาง ครับ โอเคสุดยอด
ยางสภาพมือสอง
สุดยอดอีหลีขอบคุณครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ
แม็กตัวนี้มือสองตัวนี้ยางก็ยัง